เรามาดูเนื้อหาของพระนะจ๊ะ อันนี้ ขาวลอยเด่นนี่ก็เรียกผงพุทธคุณทั้งห้านะแล้วก็แต่ละองค์ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์มหาจักรพรรดิพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มลุงพุทธพิมพ์จรวดซุ้มพิมพ์ใหญ่พระประธานนะคะ ก็หลากหลายกันไปให้ดูเรียนรู้ความเก่า ยุบแยกย่นไปตามกาลเวลาเห็นไหมคะ ถ้าสมมุติว่าท่านเห็นพระชุดนี้แล้ว สมมุติว่าชุดนี้ ยี่สิบองค์ ยี่สิบองค์หนึ่งหมื่นบาทถ้าเป็นท่าน ถามให้ตอบว่าท่านจะบูชาหรือไม่เออ สมมุติว่าชุดนี้ ยี่สิบองค์ ร่วมบุญหนึ่งหมื่นบาทหรือพระลักษณะนี้สมมติว่ามี การให้บูชา ยี่สิบองค์หนึ่งหมื่นบาทเป็นท่าน คิดว่า ท่านจะรับหรือไม่ แค่ถ้าความรู้สึกนะแค่องค์เดียวก็เกินแล้วนะเกินราคาหมื่น อันนี้ให้ดูนะจ๊ะ อืม ถ้าเป็นท่านนะคะ คิดเห็นอย่างไรเห็นไหมคะแต่ละองค์